ตอนที่ 1234 หลินเทียนได้ส่งผ่านความสามารถให้กับจระเข้เบญจธาตุทำให้ดวงตาของมันถูกลายล้อมไปด้วยตาประทับมังกรมากมาย และส่งผลให้ภาพตรงหน้าของมันแปรเปลี่ยนไป พอด้านหน้าของมันที่ดูธรรมดาธรรมดา หากมองลึกลงไปแล้วกลับพบกับภาพของมังกรที่กำลังขดตัวอยู่รอบๆ และส่งกลิ่นอายที่เข้มข้นออกมา นะนี่มันอะไร จระเข้เบญจธาตุได้แต่แสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมา มันเป็นมังกรตัวน้อยๆที่ร่างกายลายล้อมไปด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ นี่มันได้แต่จ้องมองออกไปด้วยดวงตาที่สั่นสะท้านไม่หยุดหย่อน หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยดวงตาที่เป็นประกายว่า แก่นมังกร มังกรตัวน้อยที่อยู่ลึกลงไปหลายกิโล ได้ส่องประกายแสงเจิดจรัสออกมา ขณะหล่อหลอมกับสถานที่แห่งนี้ นี่มันแก่นมังกรในตำนานงั้นหรือ มันมีอยู่จริงๆด้วย จระเข้เบญจธาตุได้แต่ส่งเสียงออกมา ทวีปตะวันออกนั้นมีพลังฉีที่หนาแน่นกว่าที่อื่น ก็เพราะว่ามีข่าวลืออยู่ว่ามีแก่นมังกรที่เกิดจากการรวมตัวกันของเส้นชีพจรมังกรบรรพกาลอยู่ ดังนั้นจึงได้ทำให้พลังฉีภายในสถานที่แห่งนี้หนาแน่นกว่าปกติ ซึ่งหลังจากที่เห็นภาพเบื้องล่างแล้ว ก็ทำให้มันพอเดาได้เลยว่า แต่หลังจากที่ได้ยินคำพูดของหลินเทียนแล้ว ร่างกายของมันก็อดสั่นไหวไม่ได้ แก่นมังกรนั้นมันเป็นเหมือนกับผลพวงความสำเร็จของการผสมผสานเส้นชีพจรมังกรบรรพกาลเข้าด้วยกัน จึงทำให้มันมีมูลค่าที่สูงมหาศาล ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับเส้นชีพจรเทวะนับไม่ถ้วน ซึ่งอย่างน้อยๆก็สามารถยืดอายุของจักรพรรดิได้นับแสนแสนปี แต่มันกลับมาหลบซ่อนอยู่ตรงหน้าของพวกเขางั้นหรือ เป็นแก่นมังกร หลินเทียนได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น เขาเชี่ยวชาญทักษะฝังมังกร แถมยังตัดผ่านเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลมาแล้วด้วย ดังนั้นจึงสามารถจำแนกพวกมันออกได้โดยทันที เขาได้แต่จ้องมองออกไปทางมัน พร้อมกับดวงตาที่เป็นประกาย เหมือนตะเกียงวิเศษที่ทำให้อากาศโดยรอบถึงกับสั่นไหว นี่มันจระเข้เบญจธาตุได้แต่ส่งเสียงออกมา โดยที่มันไม่ได้ตั้งคำถาม เนื่องจากหลินเทียนเชี่ยวชาญทักษะฝังมังกร และเป็นคนที่ยืนยันด้วยตนเอง นี่คือแก่นมังกรในตำนานของทวีปแห่งนี้ และทำให้มันได้แต่จ้องมองออกไป พลางอดถามออกมาไม่ได้ว่า แล้วทำไมทั้งๆที่มีแก่นมังกรอยู่ แต่กลับไม่มีพลังฉีที่หนาแน่นแผ่ออกมาจากเทือกเขาแห่งนี้ มันไม่ได้ตั้งคำถามกับแก่นมังกรนี้ แต่รู้สึกประหลาดใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆ เพราะหากพูดตามหลักการแล้ว พลังฉีที่อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้ มันจะต้องเข้มข้นกว่าที่อื่นๆด้วยซ้ำแต่ว่าตอนนี้มันกลับดูธรรมดา ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าเบาบางจนผิดปกติเลยด้วยซ้ำ เป็นเพราะมันมีบางสิ่งคอยสยบมันเอาไว้ทำให้พลังฉีที่ไหลเวียนออกมา มันมีอย่างจำกัด หลินเทียนได้ตอบกลับไป เขายังคงยืนจ้องมองไปยังพื้นที่ด้านหน้าของตน ด้วยเนตรแห่งสัจธรรมที่ส่องประกายออกมา ตั้งแต่ที่ตัดผ่านเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลมาได้นั้นทำให้เนตรแห่งสัจธรรมของเขาพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมาก ถึงขั้นที่แม้ว่าจะไม่ได้แผ่ตาประทับมังกรออกมา ก็ยังสามารถสัมผัสได้ถึงสถานการณ์โดยรอบได้ ว่าเป็นอาณาเขตที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน และทำให้เขาสามารถสยบพลังฉีเอาไว้ได้ อาณาเขตนี้ไม่ได้มีผลกระทบกับสิ่งมีชีวิต แต่จะมีผลกับเพียงพลังฉีเท่านั้น ดังนั้นจึงหยุดยั้งไม่ให้มันรั่วไหลออกมา เขาอธิบายให้กับจระเข้เบญจธาตุฟัง อาณาเขตงั้นหรือ มันได้ขวางกั้นพลังฉีงั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไป โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ ทุกอย่างล้วนมีความเป็นไปได้เสมอ หลินเทียนได้พูดออกมา เป็นเพราะว่าโลกมันกว้างใหญ่ทำให้ไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่สามารถเกิดขึ้นได้บ้าง จระเข้เบญจธาตุได้พยักหน้าของมันอย่างเห็นด้วย มันได้แต่จ้องมองลงไปด้วยปากที่มีน้ำลายไหลยืดออกมา แล้วพูดขึ้นมาว่าช่างเรื่องความเป็นไปได้นั้นก่อนเถอะ ตอนนี้บุญหล่นทับพวกเราจริงๆ รีบขุดมันขึ้นมาเร็วเข้า แก่นมังกรนั้นมันไม่ใช่สิ่งของธรรมดาธรรมดา ดังนั้นต่อให้เป็นตัวตนระดับจักรพรรดิก็ยังไม่กล้าแตะต้องง่ายๆ ไม่งั้นจะเป็นฝ่ายตกตายเอาได้ทว่าหลินเทียนนั้นแตกต่างออกไป เนื่องจากเขาเป็นถึงกายสังสารวัฏและอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 3 ซึ่งเชี่ยวชาญทักษะฝังมังกร ซึ่งเชื่อว่าหลินเทียนจะต้องสามารถขุดมันขึ้นมาได้อย่างแน่ๆ มันเป็นของที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ หลินเทียนยังคงจ้องมองอยู่ด้วยดวงตาที่ส่องประกายออกมาอย่างเคย ด้วยระดับความสามารถของเขาในตอนนี้ มันทำได้ก็จริง แต่เขาจะไม่ทำเช่นนั้น เก็บมันเอาไว้ที่นี่แหละ มันมีประโยชน์ เขาได้พูดออกมา แต่ละเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไป พร้อมทั้งพูดออกมาว่า มีประโยชน์อะไร หลังจากนั้นมันก็ได้พูดต่อว่า เจ้าคิดที่จะ หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา พร้อมทั้งตอบกลับไปว่า สร้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง นี่จึงทำให้ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุพลันเปล่งประกายออกมายิ่งกว่าเก่า นี่ก็ดีเหมือนกัน มันได้กำหมัดเอาไว้ ด้วยระดับพลังและความสามารถของเขาในตอนนี้ มันเพียงพอจะก่อตั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของตนได้จริงๆ เนื่องจากพวกเขาโคตรจะรวย ต้องรู้ก่อนนะว่าทรัพยากรที่พวกเขาปล้นชิงมาจากสมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่ง และห้องสมบัติของเจ้าเมือง รวมไปถึงอาวุธ ยาทิพย์คริสตัลวิญญาณ ทักษะเทวะ และเคล็ดวิชาบ่มเพาะมากมาย พวกมันล้วนแต่มีจำนวนนับไม่ถ้วน ส่วนทางด้านความแข็งแกร่งเอง หลินเทียนก็อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 3 แล้วด้วย แถมยังเป็นกายราชันที่แข็งแกร่งที่สุด แถมยังมีเสี่ยวไต้สู่ รวมถึงคนหนุนหลังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตาเฒ่าขี้เมาที่ท้าทายสวรรค์ จีจิงหลิงที่เป็นจักรพรรดิอสูร หวูยี่ที่เป็นตัวตนไร้เทียมทาน ดังนั้นหากว่าเขาสร้างดินแดนศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมา มันจะสามารถดึงดูดผู้คนได้มากมาย ถึงขั้นกลายเป็นหนึ่งในขุมพลังใหญ่ของสวรรค์ชั้นนี้ในทันที สิ่งเดียวที่พวกเขาขาดก็คือรากฐาน ทว่าตอนนี้ก็พบกับสถานที่ที่มีแก่นมังกรแล้ว ดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะที่สุด เนื่องจากมันเทียบเท่ากับเส้นชีพจรเทวะนับไม่ถ้วน ดังนั้นการตั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์อยู่เหนือที่แห่งนี้ มันก็ทำให้พวกเขาสามารถเดินเบ่งไปทั่วทั้งสวรรค์ชั้นนี้ได้อย่างสบายๆ มันได้แต่แสดงสีหน้าที่ตื่นเต้นออกมา พร้อมทั้งถามต่อว่า เจ้าบอกว่าจะเก็บมันเอาไว้ที่นี่ แต่มันมีอาณาเขตสยบพลังฉีเอาไว้แล้ว แล้วถ้าไม่ขุดมันขึ้นมา จะทำลายผนึกนั้นได้ยังไงกัน หลินเทียนได้ตอบกลับไปว่า ก็แก้ไขอาณาเขตพื้นที่แห่งนี้นิดหน่อย ก็ทำให้พลังฉีสามารถไหลผ่านออกมาได้ โดยที่มันไม่ไหลซึมออกไปด้านนอกเทือกเขาแห่งนี้ เขาอยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลระดับที่ 3 แล้ว ดังนั้นจึงมั่นใจมากว่าสามารถทำเรื่องเหล่านี้ได้ จระเข้เบญจธาตุที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ถึงกับมีดวงตาที่เป็นประกายออกมาทันที เยี่ยมไปเลย มันอดส่งเสียงโห่ร้องออกมาไม่ได้ การก่อตั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ดูคู่ควรแก่การตื่นเต้น จะเริ่มเลยไหม มันได้ถามขึ้นมา หลินเทียนได้ส่ายศีรษะของเขา ก่อนจะพูดว่า ยังไม่ต้องรีบร้อน เราต้องเก็บไปปรึกษากับท่านอาจารย์ รวมถึงคนอื่นๆก่อน ระหว่างที่พูดก็ปรากฏภาพของจีหยู ซูซู ไปเฉียว เสี่ยเย่ แล้วก็หลินซี ซึ่งเขาได้จากพวกนางมาหลายปีทำให้เขาคิดถึงพวกนางมากๆ ได้ งั้นก็ไปเยี่ยมพวกขุมพลังระยำนั่นก่อน แล้วชิงเอาสมบัติทั้งหมดของพวกมันมา จระเข้เบญจธาตุได้หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง แน่นอนว่ามันเองก็มีนิสัยที่ไม่ได้เมตตาปราณีต่อศัตรูของมันอยู่แล้ว ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างไปจากหลินเทียน กล้าคิดการโหดเหี้ยม ก็ต้องตอบกลับไปด้วยความโหดเหี้ยม หลินเทียนได้พยักหน้าของเขา แต่ก็ไม่ได้ไปจากที่แห่งนี้ แต่ว่าเขากลับวางข่ายอาคมปิดกั้นพื้นที่แห่งนี้เอาไว้ก่อน เพราะถึงอย่างไรที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่เขาตั้งใจจะตั้งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของตนขึ้น หลังจากเสร็จสิ้นเรื่องราวเหล่านี้ เขาก็โบกมือสร้างประตูมิติขึ้นอีกครั้ง ไปกัน เขาได้พูดออกมา ก่อนจะพากันก้าวเดินหายเข้าไปอย่างรวดเร็ว เขาที่อยู่ในเขตแดนจักรพรรดิโกลาหลแล้ว ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะฉีกมิติและเดินไปไหนต่อไหน และหลังจากนั้นความมืดมิดก็ได้เข้าปกคลุมร่างกายของพวกเขาเอาไว้ครู่หนึ่ง ก่อนจะปรากฏภาพของทวีปตะวันตก มันเป็นภูเขาที่ดูงดงาม ซึ่งเป็นที่ตั้งของขุมพลังใหญ่ อย่างสมาคมวัดโบราณ นิกายหยินหยาง ซึ่งถือเป็น2 ใน 9 ของขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่สิ ต้องเรียกว่า 2 ใน 8 ขุมพลังที่แข็งแกร่งที่สุด เนื่องจากสมาคมฆ่าล้างทุกสรรพสิ่ง ได้ถูกระเบิดด้วยลูกแก้วมังกรของเขาจนไม่เหลือซากไปแล้ว ตอนนี้สวรรค์ชั้นที่ 9 นั้น มีขุมพลังที่แข็งแกร่งอยู่เพียงแค่ 8 แห่งเท่านั้น ที่เขามาที่นี่ก็มาเพื่อสองขุมพลังนี้ ก่อนหน้านี้พวกมันพุ่งเป้ามาที่เขาเสมอ ดังนั้นนี่คือการเอาคืนของเขา จะไปที่สมาคมวัดโบราณก่อน หรือว่านิกายหยินหยางก่อน จระเข้เบญจธาตุได้ถามออกมา สมาคมวัดโบราณ หลินเทียนได้ตอบกลับไป